มาทุกคนเราได้16กล่องกับ30,000เพชรทุกคนครับ ผมก็ได้มาเนี่ย บัตรอีโว แล้วก็บัตรเอเนี่ย ได้มาอีกแล้วทุกคน เฮ้ย ตุ้มเฮ้ยได้ลูกแก้วมาทุกคน เฮ้ย ไม่อยากเชื่ออ่ะกดไปอีกหนึ่งใบ กดไปกดไปอย่าบอกตกลูกแก้วอีก <laughs> คนว่าอะไรตกลูกแก้วสองอันวะ <laughs> อ่ะกดอีกอ่ะ เชี่ยตกสองอันเลยเหรอดวงดีไปไหนวะเนี่ยอย่าบอกว่าตกอันนี้นะ <laughs> มันเกินไปจริงๆ GM ของฟรี ไอ้เชี่ยลูกแก้วสองอันกับ บัตรแรกชุดอันนึงเหรอ ดวงดีมหาเทพเลยเออมาเปิดหนึ่งสอง สามเฮ้ย เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเปิดกล่องทุกคน กล่องสุ่มเพชรนั่นเองนะทุกคน มารับกันเลยทุกคน ทุกคนได้กันยังทุกคนก็เมนไว้นะ รับไปทุกคนสามใบ มันได้กี่กล่องเนี่ย ก็ได้เกือบประมาณเยอะอยู่นะ มาทุกคนเราได้16กล่องกับ30,000เพชรทุกคน30,000เพชรเอ้ย30,000เพชรไม่ใช่น้อยๆนะ30,000เพชรเนี่ย คือมันจะ drop ไหมเท่านั้นแหละ ไอ้30,000เพชรกับ16กล่อง แล้วก็มีอะไรนะ บัตร diamond 10ใบ ปาทุกคน diamond ที่แบบ เป็นเวลาผมไม่เก็บไว้แน่นอนทุกคน เรามาเปิดกันก่อน10ใบอ่ะ เปิดเข้าไป ยังไง ต้องมานั่นแหละ ต้องออกแล้วแหละ ออกมายังไงโอ้เป็นไงทุกคน บอกเลยว่าไม่เกลือ ไม่เกลือเลย ไม่เหลืออะไรเลยในชีวิตเนี่ย อีก4อันมันจะได้แล้วทุกคนก็เปิดไป อ่ะ อีก1อัน อ่ะ เปิด โอเค ได้อะไรมาก็ไม่รู้นะทุกคน เปิด ปั๊บ โอ้โห เกลือ เกลือล้วนๆนะ ทุกคนเรามาสุ่มกันเลยมาทุกคน มากล่องเราเปิดทีละ4แล้วกันนะ4กล่อง4กล่องแรกยังไง เปิดเข้าไป ตึ๊บ เอ้ย ว่าสภาพเกลือมากเลยจริงๆ เฮ้ยทุกคนเราอย่ายอมแพ้ดิเราเปิดเปิดทีละ1กล่อง ปั๊บ1กล่อง ไม่ได้แฮะ อีก1กล่องอะ มันเป็นทริกอะทุกคนนะจริงๆคือแบบ มันต้องได้แหละเปิด10กล่องเลย10กล่องเลยดีว่าทุกคนไม่เอา4กล่องก่อน เปิดปั๊บ เกลือ เปิดไปอีกทุกคน เราจะเปิด5กล่องเลยทุกคน อีกกล่องหนึ่งผมจะเก็บไว้ดู <laughs> เก็บไว้ดูมาเปิด1 2 3เฮ้ย ไม่มีอะไรจะพูดจริงๆกับ GM เอาจริงๆนะ GM อย่ามาหลอกกันไว้อย่างนี้เลยเหมือนมันล็อกอะไอ้ที่เราเล่นตามแมปอะ ได้เงินมาเปิดไป444 บาท เอามาทำไมเรามาหมุนตู้อาชากันเถอะ เปิดทีละ5เนี่ย ได้อะไรวะเนี่ย เปิดไปอีกอะ เกลือ
ไปเปิดไปหมดโอ้โหอะไรวะเนี่ย ได้อะไรบ้างเนี่ยได้กล่อง skin ปืนมาทุกคนได้บัตร diamond มาด้วยไปหนึ่ง ไป อีก50 อันเปิดไป มีคนได้บัตรอีโว อีโว อีโวเวลาเดี๋ยวเราไปเปิดกันทุกคนอันนี้เป็นเวลาผมจะไม่เก็บนะ เปิดไปทุกคนเฮ้ยได้บัตรอีโวแล้วทุกคน เปิดไปอีก30 อันทุกคนเปิดไปเปิดได้หมดอ่ะเปิด เปิดเข้าไปเปิดไปเกมแจกใช่ป่ะแจกอะไรจะไปแจกอะไรแค่นี้ดิโอ้โหได้แต่โทเค็นอะโทเค็นได้หมดแล้วทุกคนอ่ะได้บัตรอีโวมาละนี่บัตรอีโวอ่ะทุกคนอีก10 อันเปิดไปได้บัตรส่วน skin ปืนมาใบนึงเอาเปิดเข้าไป อ่ะ เอาที่เปิดของ เปิดเข้าไปอ่ะไอ้กล่องสุ่ม skin ปืนหมดแล้วทุกคนเราได้อะไรบ้างจากไอ้เมื่อกี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูทุกคน
ได้กล่องมาผมไม่เปิดแล้วกันเพราะผมไม่ได้ใช้ ทุกคนครับผมก็ได้มาเนี่ยบัตรอีโว แล้วก็บัตรเอเนี่ย บัตรอีโว3ใบใช่ป่ะทุกคน บัตร diamond ใบหนึ่ง diamond เปิดไป กดไปเลยไม่ได้อะไรแล้วมันเกลืออยู่แล้วนะ ไอ้นี่ผมได้ไปละ ไอ้ skin เนี่ย ได้ถาวรไปละ เปิดไป แล้วก็มีไอ้นี่อีก3ใบใช่ป่ะทุกคน คือผมไม่เก็บไอ้พวกจับเวลา ไม่รู้นะสำหรับผมผมไม่ชอบอะ ตุ้มเฮ้ยได้ลูกแก้วมาทุกคน เฮ้ย ไม่อยากเชื่อกดไปอีก1ใบ กดไปกดไปอย่าบอกตกลูกแก้วอีก <laughs> คนว่าอะไรตกลูกแก้ว2อัน <laughs> อ่ะกดอีกอ่ะ เชี่ยตก2อันเลยเหรอดวงดีไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวบอกว่าตกอันนี้นะ <laughs> มันเกินไปจริงๆ GM ของฟรี ไม่เชี่ยลูกแก้ว2อันกับ บัตรแรกชุดอันนึงเหรอ เฮ้ย ทุกคน ผมเอาสีเขียวแล้วกันนะอันแรกสีเขียวทุกคนไป เชี่ยมึงดวงดีเกินไปไหนวะเนี่ยอ่ะ ดวงดีมหาเทพเลย โอ้โหได้สีเขียวมาทุกคนสวยปะ อ่ะ แต่ผมไม่เปิดนะเพราะผมไม่ได้ใช้นะ แต่งแต่ตัวเดียวเชี่ยดวงมาดวงบอเลยดีเกิน อ่ะแลกไปเลยทุกคนเฮ้ยเชี่ยดวงอ่ะแลกไปเป็นไงได้มาอีกแล้วทุกคน เฮ้ย ของฟรีเยอะเลยทุกคนวันเนี้ย เจมใจดีเกิน เป็นไงดวงดีป่ะทุกคน ถ้าใครชอบก็ขอคนละ1ไลค์นะ1ไลค์พอทุกคนบ๊ายบายจ้า เเหนื่อยไหม30,000เพชรไม่ได้แต่ได้ ชุดมาชุดหนึ่งก็โอเคนะ ไปละ